โอเคครับตอนนี้ก็อยู่บนต้นไม้นะครับ ต้นไม้สูงใหญ่ นี่เลย เราจะกินลูกใส่ตะมัดคัด หวานเจี๊ยบ คาต้น โอ้อย่างหวาน ดูกินขาต้นกินขาต้น อันนี้เน่าเน่า อูมามิ ทำไมคนด้านล่างอยากกินด้วยนะครับ กินธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องขึ้นไปกินมาแล้วเลยเหรอ แซ่บ
เดี๋ยว ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อร่อยไหมน่ะ แซ่บบ่
โอ้
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บหลาย อ่าฮะ หวานเจี๊ยบ